Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะแคลรี่วิลลี่บอล LittleChef
สวัสดีค่ะชิมี่เบล LittleChef วันนี้ทำพิซซ่าดอกกะหล่ำมีดอกกะหล่ำ
ไข่ไข่ไข่
Oregano black pepper เกลือ Parmesan garlic เนยละลาย เกลือ Parmesan cheese Mozzarella cheese อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์เด็กๆที่เราเลยค่ะเย้กดดอกกะหล่ำให้คล้ายเมล็ดข้าวค่ะ เทใส่ถาดอบแล้วเข้าเตาอบร้อยเก้าสิบเซลเซียส fifteen minutes ค่ะ
ไปเลยค่ะค่ะ
ใช่ดอกกุหลาบลงในผ้าขาวบางแล้วพักให้สิบนาทีค่ะ บีบน้ำออกให้ได้มากที่สุดค่ะ ตีไข่ oregano black pepper กับเกลือให้ ten second ค่ะ ใส่ Parmesan Parmesan cheese กับดอกกะหล่ำผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่ถาดอบแล้วกดให้เป็นวงกลมค่ะ เข้าเตาอบสองร้อยสามสิบเซลเซียส thirty minutes ค่ะ ไปกันค่ะเนยแล้วพี่ มีหน้าเนื้ออบต่ออีกห้านาทีค่ะ ผสมเนื้อละลาย garlic ให้เข้ากันค่ะ ทาเนยกระเทียมบนพิซซ่าค่ะแค่นี้ทาเลย โรยเกลือพาร์เมซานชีสกับมอสซาเรลล่าชีสบนพิซซ่าค่ะ เข้าเตาอบอีก สองร้อยสามสิบเซลเซียส eight minutes ค่ะ
ไปกันค่ะ
เออ hello hey wait for me. Hey, what are you doing? ยำยำยำอร่อยมาก
จะมีมากที่สุดในโลกเลย
อร่อยมากที่สุดในโลกเลย
ยำยำยำรสเปรี้ยว
อืมแผ่นเนยต้องมีชีสหลายชั้นจัง
อือหือ
อืมอร่อย
แต่ไม่